โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับ map RoTuber ครับ เอ่อเอ่ออะไรนะภาคสองครับโอเคนะครับ ผมไม่ได้โพสต์นานแล้วครับ RoTuber Life สองครับ คุณสามารถใช้ เพจ ช็อป แล้วผมรู้มาแล้วผมไปแล้ว นี่ผมก็ไปเลยครับ อันนี้แล้วก็เราก็ คลิกปุ่มสร้าง ตั้งค่า อาตากูเลอร์ กดอะไรก็ครับ นานเหมือนกันครับ ควาเลย นะครับ ผมกดมั่วๆนะครับผมไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ ครับ เราก็นอนครับ คือนะครับคนดู สามสิบเจ็ดคนนะครับไอ้ซี่เท่าไหร่ครับไม่รู้ครับ นะ เราก็เล่นเกม ผู้ติดตามเราแค่หนึ่งร้อยนะครับ เราก็ ไปซื้อของดีๆที่ เราไม่โกงเราไม่โกง ออกยังไงเนี่ย นะครับโป๊เลยครับ โป๊ะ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  โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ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  โป๊ะแล้วครับกดโป๊ะเลยโอเคทำได้ดี โป๊ะนั่น ปั๊บปุ๊บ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 ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ แต่เมื่อเลยครับไม่รู้เรื่องอะไรครับ โอเคครับ ออกได้ยังวะ ออกเลย ออกยังไงอ่ะ ออกยังไม่ได้ อาจจะ อ่าโอเคผมออกเลยแล้วก็ผมจะออก แล้วก็ไปซื้อของนะครับ ไปแล้วครับเข้าเลยนะครับ เราซื้อของที่ถูกราคานะครับ โอเคนะครับ พวกเราซื้ออันสิบหกบาทก่อนเพราะเราไม่มีตังค์ แล้วเราซื้อคอมพิวเตอร์ ไหน มา เราก็ ซื้อคีย์บอร์ดที่ ราคาที่ไม่แพง พี ซี อันละแพงแพงเกิน อ่า พี ซี ที่ไกลๆอยู่นี่ครับ ผมต้องซื้ออันกากๆนะครับ ก็ผมซื้อไม่แพงเกินไปแล้วเราไปแล้วครับ Let's go อ่าเราไป บ้านเรานะครับ เอ๊ะเอ้าออกทำไม เราก็ไปเดินไปอย่างพื้นที่หีบหน้าหน้าอก อ่าไปแล้ว แล้วเราส่งยังไง ผม เราได้แล้วโอ้โห เราได้อันสีม่วงอะไรไม่รู้ แล้วก็ไปบ้านนะครับ ทะเล ไปที่อาภา โดยก่อสร้าง มาแล้วอ๋อ นี่คืออพาร์ตเมนต์อ่ะ เอานี่อะไร ฟ้าผ่าสีดำ ดับเบิล ดอก แล้วเราจะไปอพาร์ตเมนต์อะไรยังไงวะ นั่นนี่ นี่ไม่ใช่ในบ้านนี่อพาร์ตเริ่มต้นสีเขียว มาแล้วครับเพื่อนๆมาช้าหน่อยแต่ชัดเจนดีกว่าแม่นะ รอก่อนเพื่อน ให้รอก่อน Jadi aku cerita boyo sama so semua tu oh จะมียาปูจิตโปโย ตัง โต อืมไม่ใช่ สุตัง ตั้งค่าโต๊ะ โรสลิปเบ มาไม่เป็นไร วิธีวิดีโอตลก การเล่นเกม ห้า ห้ากาบ This video is so bad. Stop making video noob. Quit YouTuber quit YouTuber over แม่งลบแม่งแหละ เดี๋ยวจะมียาปูจิตโปโยซามันเยซูโซตาบาดาสกิโยจิตโปโยซามัน เยซูโปตาปูสตาปบาลาซาม ยอดเยี่ยม จะโปจิตโปโยฟามาเยเจโซฟาบาดาสกิถ่ายมั่วๆเลยครับไม่รู้แล้ว Yina be ya po ti te po yo samani Yesus te bada tu ke den no ti po Zenia po ti te po ช่วงเย็น เราก็เล่นเกม โอ้โหผู้ติดตามไปแล้วแล้ว โว้ยดูอย่างเยอะเลยครับ ผู้ติดตามหนึ่งพันแล้วเย้ ก่อนกี่นาทีแล้ว จะจะปียาปูจะปูชาร์จแบตกันเพื่อน ชาร์จแบตก่อนทุกคน อะไรนะ เราไปแล้ว เราดูแบตเตอรี่โอเคครับ อะไรนี่ฉันรักมัน วิดีโอตลกที่สุดในเท่าที่เคยมี มา ยูทูบเบอร์ ที่มาเกลียดที่สุด มาก น่าเกลียดที่สุด ที่เคยมีมา ใช่ใช้เวลาของฉันไม่ดีเท่าไหร่ นี่เจ๋งมาก นี่เจ๋งมากสนุกมาก รอบนี้ เอาแล้วครับรบโพส นี่ ป้านะ อันได้ เพื่อนๆ ดูกี่คนครับ ดูกันครับโอ้โห หนึ่งหมื่นสี่พัน ได้กี่ผู้ติดตามได้แค่สามร้อยแปด โอเคครับไปแล้ว ได้ดี กำลังแกก่อน อันนี้อะไรไม่รู้ ผู้ติดตามประมาณอย่างเยอะเลย ห้าสิบพันล้านผมยังมาได้พัน ห้าสิบพันล้าน อี นี้ผมจะให้แค่หนึ่งพันผู้ติดตามนะของปีนี้ ทุกคนช่วยช่วยกด นะครับ นะทุกคนกดติดตามผมด้วยนะ แล้วผมขอ ทุกคนสรุปด้วยว่าที่ที่ผมเล่นด้วยนะครับ โอเคก็บ๊ายบาย